เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Yamaha MT03 2026 ยังคงคาแรคเตอร์แบบ Dark Side of Japan ที่ Yamaha ตั้งใจสร้างไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล MT ทั้งชุดไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ลุคดุดันเหมือนนักล่ากลางคืน พร้อมไฟ DRL คู่ที่ส่องสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้กระทัดรัด แต่เต็มไปด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง บึกบึนและสะท้อนความเป็นสตรีทไฟเตอร์ได้อย่างลงตัว ในรุ่นปี 2026 นี้ Yamaha เพิ่มความพิเศษด้วยสีใหม่อย่าง Blue-Black Metallic ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตพรีเมียม สีฟ้าโดดเด่นตัดกับสีดำด้านได้อย่างลงตัว เพิ่มความรู้สึกเร้าใจในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะจอดนิ่ง ๆ ในโชว์รูมหรือกำลังวิ่งอยู่บนท้องถนน ตัวถังแบบ Mass Forward Design ถูกออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ควบคุมง่ายและดูดุดันสมกับสไตล์ MT เครื่องยนต์ของ Yamaha MT03 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 321 cc แบบ 2 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 29.6 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าให้สมรรถนะที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกช่วงความเร็ว ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบเกียร์ 6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและแม่นยำ พร้อม Clutch Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลง ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาลงเกียร์แรงๆ หรือเข้าโค้งเร็วๆ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down จาก KYB ขนาด 37 มิลลิเมตรที่ให้ความมั่นคงและการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันด้านหลังใช้โมโนช็อคที่ปรับระดับได้ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างสมดุลในทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมยางขนาดใหญ่ เพิ่มความเกาะถนนในทุกโค้ง ระบบเบรกก็จัดเต็มเช่นกันด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาด 298 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์ลูกสูบคู่ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาด 220 มิลลิเมตรพร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ที่ช่วยให้การหยุดรถมั่นคงแม้ในสภาพถนนลื่นหรือฝนตกหนัก อีกจุดเด่นคือหน้าจอแสดงผลแบบ Full LCD Display ดีไซน์ใหม่ที่แสดงข้อมูลครบครันทั้งมาตรวัดรอบความเร็วระดับน้ำมันอุณหภูมิและเกียร์พร้อมไฟเตือนต่างๆที่อ่านง่าย และในที่มืดตัวจอให้แสงสว่างคมชัดสไตล์ทันสมัยเข้ากับแนว Street Naked อย่างลงตัว ท่านั่งขับของ MT03 ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับทุกสรีระ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับมือใหม่หรือมีประสบการณ์ เบาะนั่งสูงเพียง 780 มิลลิเมตรทำให้เท้าแตะพื้นได้ง่ายแฮนด์บาร์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือเข้าโค้งเร็วๆ น้ำหนักตัวรถเพียง 168 กิโลกรัม ถือว่าเบาและคล่องตัวมากสำหรับรถในคลาสนี้ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Yamaha MT03 2026 ยังติดตั้งระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคัน และการจัดวางน้ำหนักแบบสมดุลเพื่อให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ Yamaha ยังให้ความสำคัญกับการออกแบบโครงสร้างเฟรมแบบ Diamond Frame ที่แข็งแรงและยืดหยุ่นพอเหมาะเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ เสียงเครื่องยนต์ของ MT03 เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรัก เสียงทุ้มแน่นแต่ไม่ดังจนเกินไป ให้ความรู้สึกดิบและมีพลังในแบบ street bike แท้ๆ ใครที่ชอบอารมณ์ซิ่งแบบรถสปอร์ตแต่ไม่อยากขี่บิ๊กไบค์หนักๆ นี่คือตัวเลือกที่ลงตัวที่สุด สำหรับการใช้งานจริง MT03 เหมาะทั้งกับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการออกทริประยะไกลที่ต้องการความมั่นคง เครื่องยนต์ 321 ซีซี ให้พลังที่เพียงพอในการแซงบนทางด่วนหรือขึ้นเขาได้สบายๆ ประหยัดน้ำมันในระดับดีเยี่ยมอีกด้วย ราคาคาดการณ์ของ Yamaha MT03 2026 อยู่ที่ประมาณ 190,000 บาทถึง 210,000 บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถระดับพรีเมียมที่ให้เทคโนโลยีและสมรรถนะขนาดนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การขับขี่แบบสปอร์ต naked ที่มีทั้งความแรงและความสบายในการควบคุม Yamaha MT03 2026 คือคำตอบที่ใช่ที่สุดมันคือการผสมผสานระหว่างความเท่ ความแรงและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง และนี่ก็คือรีวิว Yamaha MT03 2026 จากช่อง MotorMotive ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกเราจะพาเพื่อนๆไปชมรถจักรยานยนต์รถยนต์และเทคโนโลยีสุดล้ำในอนาคตอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับจาก MotorMotive